มื่อเข้ามาที่ ด้านในเนื้อหาเว็บไซต์นะครับ เราก็จะเจอกับ feed ก่อนเลยนะครับ เนื้อหาต่างๆมากมายที่ทาง creator โดยเบื้องต้นนะครับของวัดได้นำเนื้อหาลงไปก่อนแล้วนะครับ ก็มีทั้งสื่อสารองค์กรนะครับ มี ดี เอ็ม ซี มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่ได้นำเนื้อหาลงไปแล้วนะครับ มีหลวงพี่ฐานะเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น creator ชุดแรกที่ได้เชิญลองมาใช้ระบบดูก่อนนะครับ ก็จะมีเนื้อหามากมายเรามาดูองค์ประกอบต่างๆของหน้าเว็บนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราซูมบริเวณนี้เข้ามานะครับ บริเวณด้านบนของเว็บไซต์นะครับ เราก็จะเจอกับ ปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะมีปุ่ม Home นะครับ ปุ่มบ้าน มีเบอร์สองนะครับ คือปุ่มเมนูนะครับ เบอร์สามก็คือปุ่มสร้างนะครับ สร้างโพสต์สร้างคอนเทนต์ เบอร์สี่ก็คือหน้าโปรไฟล์ของเราเองนะครับ ส่วนเบอร์ห้าก็จะเป็น ผู้นำแสงสว่างที่เพิ่งจะล็อกอินเข้ามาใหม่ๆนะครับ ถ้าเราจะอยากจะรู้ว่ามีใครล็อกอินมาใหม่นะครับ หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกใหม่ก็สามารถมาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ มาดูเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือเพราะไม่ว่าเราจะอยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ ถ้ากดเบอร์หนึ่งแล้วจะกลับมาที่ที่หน้าหน้า feed เสมอนะครับ มาที่หน้าแรกเสมอ ส่วนเบอร์สองก็จะเป็นเมนูนะครับ มีเมนูต่างๆมากมายนะครับ เบอร์สามคือสร้างโพสต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์สองกันก่อนนะครับ ถ้าเรากดตรงเบอร์สองนะครับ มันก็จะมีเมนูด้านซ้ายขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ จะมีตั้งแต่ชื่อของเรา ถ้าเรากดชื่อตรงนี้นะครับ กดชื่อมันก็จะพามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีตรงเมนูนี้ก็จะมี feed นะครับ feed ก็คือหน้าแรกนั่นแหละครับ เหมือนกันนะครับ หน้าแรกสุดคือ feed นะครับ ต่อมาคือโพสต์ล่าสุดนะครับ โพสต์ล่าสุดตรงนี้ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ มันจะแสดงโพสต์จากใหม่สุดไปเก่าสุดนะครับ ที่เพิ่งมีการโพสต์ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกดูทีละอันได้นะครับ ว่าแต่ละโพสต์นั้นเป็นอะไร กดไปเรื่อยๆ มันก็จะไล่ไปถึงโพสต์แรกสุดเลยนะครับ เรียงจากใหม่สุดไปเก่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถดูสถิติที่น่าสนใจประจำวันได้นะครับ สามารถดูว่าตอนนี้มีครีเอเตอร์กี่คนนะครับ แล้วก็ดูว่า YouTube เฉพาะเนื้อหาที่เป็น YouTube อย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ แชร์เฉพาะ YouTube เราอยากจะเอาแพลตฟอร์ม YouTube ไปแชร์นะครับ ก็กดเฉพาะ YouTube อย่างเดียวได้ หรือเฉพาะ TikTok อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือแสดงเฉพาะ Facebook เฉพาะ Twitter นะครับ หรือแสดงเฉพาะที่เป็นภาพอย่างเดียวก็ได้นะครับ บางทีเราเอาการ์ดคำสอนเอาภาพมาแชร์ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วยังมีของที่ระลึก แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานที่ควรรู้นะครับ รวมไปถึงคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูด้านซ้ายนะครับ ก็ลองมากดเลือกเล่นดูนะครับ หากต้องการจะ logout นะครับ ออกจากระบบก็สามารถกดปุ่ม logout ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูพื้นฐานที่สามารถไปลองกดเล่นดูได้นะครับ